สวัสดีครับผมพ่อเซียนเฮียวครับ
อาสวัสดีแอดมิน เอฟ ซี ทุกท่าน
ตามต่องวดพ่อ หลังจากงวดวันหนึ่งแปดเก้า แปดเก้าเข้าเต็มเต็มเข้าตัวตัวเน้น เข้าตัวเน้นชุดใหญ่ที่พ่อวงไห้เนาะพ่อเนาะ
ตะวง วง ตะวง
นี่ครับ
แต่ซีซีบริวงเขาคือกัน
ให้ว่าเลขชุดใหญ่งวดที่ผ่านมานี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ซี ซี กับแปดเก้านะครับแต่ว่า ซี ซี บริวงครับ แปดเก้าพอสิเนียววงให้ นะครับเนาะแปดเก้านี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ้งที่ผมจดบานนี้เนาะ เบิ้งที่ผมจดกันครับมันสีได้
อืม มันจะได้
นี่ครับ อ่าอันนี้คือคัดออกมาเฉพาะตัวที่พอเซียนเฮียววงให้ นะครับ ซีซีบ่ได้คัดออกมานะครับแต่ว่ามื้อนั้นที่มากก็เอาชุดใหญ่ให้เบิ่งอยู่ นะครับว่า เอฟ ซี ท่านใดมักอยู่ในชุดใหญ่กันลองเลือกจับเบิ่งนะครับมานี่งวด อ่า ตัวที่คัดออกมาแปดเก้านะครับมาเข่าล่าง
อืม
นะครับ ไล่เบิ่งได้ได้ของพี่เลยเลขวิ่งนี่เลขวิ่งนี่คือเป็นวิ่งบนล่างนะครับเลขเด่นตามสูตรใหญ่ นะครับเด่นตามสูตรใหญ่
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ
สุดใหญ่หนึ่ง
สูตรล็อกใหญ่ล็อกประจำวันมันเด่นเก่ากับหาคือมันไปได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับมานี่ เลขติดลักเลขติด ติดบน เจ็ดแปดเก้างวดนี้กอดข้อมาลางซะ กอดข้อมาลางส่วนติดล่างเก้าศูนย์หนึ่งนี่เก้ามาหลักหน่วย นะครับ เก้ามาหลักหน่วย เอ้า อ่าอ่าถูกต้องเก้ามาหลักหน่วยเพราะมันออกแปดเก้า นะครับสังเกตเบิ้งครับเก้าเก้าเก้านะครับเก้ากับมาอีหลี นะครับ โอ้ยอันนี้เนาะพอเนาะกอดข้อลงลางไว้นี่ไหม <laughs> มาดีเบิ้งสูตรเมื่อนั้นคุยกันว่าแปดนี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
แม่นอี
ครับเพราะว่าล่างมันก็มีแปดนะครับบนมันก็มีแปดมันสามารถไปได้บนไปได้ล่าง นะครับ ล่างมาตัวนี่แปดกับสี่นะครับแปดมาครับถ้าเอาล่างมาตัวมาจับกับเลขติดล่างนี่เข่าปั๊บแปบเลย
อืม
นะครับนี่ ถ้าท่านได้เลือกเป็นนะครับเอาล่างมาตัวมาจับกับติดล่างนี่มันสิได้ออกมานี่ครับแปดเก้าเป็นตัวแรกเลยนี่ นะครับ อ่ะนี่ก็คืองวดที่ผ่านมาแต่ว่าสูตรคำนวณสองตัวตีลังกาไว้ <laughs> แปดหกออกแปดเก้าครับผมเอามาเบิ่งงวดใหม่บ่านี้พ่อ งวดใหม่เอาชุดเต็มเลยพ่อ ชุดเต็มกับใบที่คำนวณเอาว่างเลี่ยงกันแล้วครับ เห็นหมดว่าล่ะ เดี๋ยวได้พ่อ บ่หนาแม่นใบนี้พ่อ
นั่นบ่
แม่นบ่แม่นใบนี้ครับ ใบนี้เป็นของวัดอังคาร
มันมีกี่
อ่านั่นละใบนั่นเหรอครับใบนั่นใบนั่น นั่นละ นี
ตัวนี้แม่นมัน
่ ครับ
เออแม่น
นี่นี่ถูกต้องแล้วบาทนี้เป็นของวันพุธแล้วบาทนี้ นะครับ มาดูล็อกใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวอาจจะคัดออกมาเฉพาะตัวที่พ่อเซียนเฮียววงนะครับเนาะจะคัดออกมาให้อีกรอบนึงแต่ว่าตอนนี้เอาชุดเต็มให้เบื้องก้อนนี่ครับ ให้ว่าเลขเด่นเนี่ยตาม ล็อก กำลังวันตามชุดใหญ่นี่ครับสี่เด่นที่สุดมาสิบเอ็ดตัว นะครับเด่นสี่ที่สุด
อืม
ตัวร่องคือสอง นะครับเด่นสี่กับสอง
โมเมนต์ที่กอดข้อกันมากกว่า <laughs> ที่สองมันดังเนาะว่าเมื่อกี้เนาะ
สี่สองว่ะ วุ้ยบ่แน่นี่ก็ มันอาจสิแยกกันไปบนไปล่างคืองวดนึงก็ได้เด้งวดนึงนี่วิ่งเก้ากับห้าเนาะเก้าลงลางมันบ่
แม่น อืม
หาขึ้นบน แต่ว่ามันไปอยู่หลักร้อย ในส่วนของหา นะครับ มานี่ตัวหลักสิบของพ่อนี่นี่หลักสิบงวดวันนึงนี่ เจ็ดแปดเก้า นะครับอันนี้อันนี้ตอนนี้บระบุบนระบุล่างมันพอมันไปได้เหมือน หรือจังไรครับ
ตัวนี้เขาบอกตามหลักนี่มันก็บนอย่างเดียว
ถ้าพูดตามหลัก
เออ
มันเป็นสูตรบน
สูตร มันมันคนละสูตรกับตัวตัวนั้นก็ลองทดสอบเบิ่ง
อืม ครับ
ว่ามันจะแม่นบ่ว่าแต่มันส้นกันสามสูตรก็ก็เสียนั่นน่ะ เจ็ดแล้วมันส้นกันสามสูตร
อ๋อ
นะ
ตัวหกเก้าสองนี่ชนสามสูตรเลย
แม่นส้นกันสามสูตรเลย
ก็เลยจับมาเลย
บาดนี้มันมาส้นฮอดตัวใหญ่บาดน่ะ
สองกับมาชนตัวนี่
เออมาส้นนี่
นี่ครับ สองกับมาชนตัวนี้
มันก็เลยเด่น
สองกับมาชนนะครับ
เลยเอาตัวนี้เป็นตัวเด่น
ก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวเด่นให้เลยนะครับ
แต่ว่า
บางนะครับพอเซนเฮียววงไห่ครับมีอยู่สิบสามสิบสามหางที่พอเซนเฮียววงงวดวันหนึ่งพอเซนเฮียววง เข่าแปดเก้าแต่ว่าตัวซีซีบ่ได้วงแต่ว่าก็มีอยู่ในล็อกใหญ่มีอยู่ในชุดใหญ่อยู่
งาน
นะครับ ท่านใดที่กำลังติดตามชุดเต็มชุดใหญ่นี่ก็เอาไปเลือก ถ้าบ่ชอบตัวที่พอเซนเฮียววงไห่ก็สามารถที่จะ
เลือกเอาเลือกเอา
พิจารณาเอาเองเลือกเอาเอง ครับเลือกเอา
แต่ละหลัก
ครับ
มันก็เป็นหลักอยู่หรอก
มานี่มาเบิ่งในส่วนของตัวสูตรคำนวณ สูตรเก่งนี่หายไป
สองสองวันละ หายไปสองวัน
หายหายไปบ่มาเนาะสองสองงวดแล้ว
อ่า สองวันละ
นะครับนี่สองสูตรนี่ครับสองงวดแล้วแต่ที่บ่มาครับ
อืม
มาเบิ่งว่ามันหายไปสองงวดแล้วมันจะมาบ่นะครับ สูตรเลขสามตัว
อืม
ครับ สี่สองหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แต่อยู่ในสมมติผมไม่ได้จดลงนี่ครับเพราะ เพราะว่ามันแมนมันสิหลายอันเพราะว่า
อืม
ไอ้สูตรคำนวณเลขสามตัวเนี่ยมันบ่ได้มีแค่สองสูตรนี้เท่านั้น
แมนมันหลายสูตร
ครับมันหลายสูตรนะครับก็เลยเลือกเอาสูตรอื่นมานะครับ งวดนี้เด่นเด่นโอ้เก่าขึ้นมาหลายเดี๋ยวพอ ซีกับมาหลายคือกันนี่เด่นซีซี
อืม
ซี แม่มันเบิ่นซีซีเนาะ
อืม
ซีมันก็เลยมาหลาย แต่ว่างวดนี้ครับผม ล่างสองตัวมาตัวนี่ เข้ามาแล้วสองสองหรือสามงวดพอ
สองงวดสองงวดเออสองงวดติด
สองงวด สองตัวมาตัวเข้ามาแล้วสองงวดติดนะครับ
อืม
งวดวันนึงให้แปดกับสี่งวดนี้ให้สี่กับแปดมาตัว แต่บังเอิญว่า
อืม
สี่มาชนเลขดับ เด่นชนดับ
อืม
ครับเด่นชนดับตาโดยปกติเซียนเพิ่นก็จะให้เลือกเด่นนะครับเนาะ
แมนเด่น
ให้เลือกเป็นเด่น นะครับ เอา
บ่สี่ห้ากับสี่แปดเท่านั้นน่ะ
มาสี่หากับสี่แปดกอดเอ้ยมันเคยกอดข้อกันมาจากเถื่อบ่พ่อนี่
บ่บ่ เคยอยู่เคยอยู่
เคยเนาะแต่ว่าหังโดน
เอออันโดนอีเดีย
โดนอีหลียังค่อยสิกอดข้อกันมา บ่แน่ที่งวดนี้นี่มีโอกาส
ย่านงวดนี้ไงวะ
มีโอกาสจะกอดข้อแล้วเนี่ย
สี่แปดนั่นก็มัก
ล่างพร้อมนี่ครับโมเมนบนได้ครับนี่สี่แปดนี่โมเมนบนเป็นล่าง
อ่า
นะครับ เอาบาทนี่มาเบิ่งที่แอดมินจดบาทนี่ นี่อ่ะ นะครับจดคัดออกมาให้ เน้นๆเลยครับ แต่ว่าติดล่างงวดนี้พ่อบ่ได้เฮ็ดให้มันบ่ครับเป็นสุด พ่อบอกว่า สี่กับเก้า
แม่นเด่นสุดสี่กูก็
เด่นสุดสี่กับเก้า
อืม
นะครับ
หก หกนี่บ่เด่นปานใดสู่สองบ่ได้หก
หกนี่ยังเป็นร่องสอง
เป็นรองสอง
นะครับหกยังเป็นร่องสองในเลขสามตัวนี้ตัวเด่นสุดคือเก้า
แม่น
ชนกันหลายสุดมากๆอ่า
สูตรหลักสิบนี่ส้นกันสามสูตรเลยก็
ครับ
ส้นกันสามสูตรหลักสิบ
หกนี่เป็นร่องสองหก
อ่า
สองเป็นร่องเก้า นะครับเก้าเป็นไง <laughs> ไอ้ตัวตัววิ่งงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเก้ากับหาเนาะงวดนี้สี่กับสองเลยครับเด้อ เบิ่งว่ามันจะแยกกันไปบนกับล่างบ่เลขสองตัวนี้ครับมันบ่ค่อยหลุดอีหลีนี่ครับเลขเด่นเลขวิ่งจากชุดล็อกใหญ่ล็อกประจำวันนี่ นะครับมันจะบ่ มันหลุดยากมากๆครับ
ลดง่ายดี รถกับบ่เกินงวดนึงมันก็กลับมาคือเก่า
กลับมาคือเก่า
แม่น
เอาก่อนนะเดี๋ยวว่าดีซีซีนี่มีโอกาสเป็นได้ทั้งบนและล่างมันบอกว่า
เพราะ แม่น
ซี
ว่านั้นมันขึ้นบนมันอาจจะลงล่าง
ครับ
บ่รู้เนาะ ซีก็ได้
เอา มานี่เมื่อกี้พูดถึงเลขสามตัวที่ว่าที่จับมานะครับ นี่ครับ สี่สองหนึ่งหนึ่งสี่สอง อ่าพ่อเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งสี่สอง นะครับเพราะว่าเวลามันออกกับมันก็บ่ได้ออกตรงๆตามตัวนั้นดอกก็เลยมาจับให้ อุ้ยแต่ว่า โอ้ยเอาไว้ติดหลักบ่พอสองอยู่หลักสิบ เอาบ่เป็นหยังครับพิจารณาเบิ่ง
เล่นหกหางไปรถ
ครับ <laughs> นั่นบ่ยากหรอกเนาะอันนี้จับบ่ยากหรอก
เออ ก็มากเล่นหกหางเลย
ครับ เบิ่งนะเลขสามตัวมีหนึ่งเก้าเจ็ดมีหนึ่งสี่สองมีสี่แปดเจ็ดมีห้าเก้าสี่นะครับ มันเป็นเลขสูตรคำนวณเลขสามตัวโดยเฉพาะนะพ่อเนาะเลขชุดนี้
แม่น
นะครับ ส่วนเลขสองตัวนี้ อ่าส่วนชุดสองตัวเนี้ยคัดออกมาที่วงแดงๆอยู่ในชุดใหญ่เมื่อกี้นี่คือคัดออกมาให้แล้วครับผม สิบสามหาง นะครับ หลังจากคัดเด่นออกมาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะให้พ่อซิเนียวเน้นให้หรือเปล่านี่พ่อคัดเด่นออกมาแล้วนี่คือตัวเด่นที่พ่อคัดออกมาให้แล้ว บัดนี้ท่านเน้นเนี่ยจากสามหางพ่อพ่อคิดว่าจะเน้นหางไหนดี
เน้นนะที
ครับ
ตัวนี้ตัวหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด
เอาหนึ่งแปดจะเน้นบ่พ่อ
นั่น หนึ่งแปดกับเก้าสี่เก้าเจ็ด
เก้าสี่เก้าเจ็ดนี่บอก
นั่น
วิแต่ว่าเลขหลักเก่าพ่อคัดมาให้สองหางหนึ่งให้ว่าเก้านี่เด่นมากๆมาต่อไป แต่ว่าคัดออกมาให้แค่สองหางคือเก้าสี่กับเก้าเจ็ด
อืม
ครับแต่ว่าพูดถึงถ้าอยู่ในล็อก อ่าชุดใหญ่นี่มันจะมีเก้าสามน
เก้าสาม
ำมีเก้าสามมีเก้าแปดแล้วก็ เก้ายังอีกบุกตัวนึง
แม่นเก้าสามเก้าแปดก็เป็นสี่ตัวกัน
อ๋อเป็นสี่ตัวพอดี
เก้าสามเก้าแปด
เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปด
ที่บ่ลงให้นี่คือเก้าสามเก้าเก้าแปดเพราะว่าเก้าสามมันก็เป็นเลขดับก็เลยบ่ลงให้
ครับ อ๋อเก้าสามติดดับ
แม่น บาดนี้เก้าสี่เนี่ย คาคาลงล่างก็บ่ได้นะมันติดดับก็เลยเอาขึ้นบน
อืมอ๋อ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  ทั้งทั้งที่ จริงๆล่างเนี่ย มันเด่นสี่ดับสี่
แม่น
นะครับแต่ว่าเก้าสี่นี่ ตัวนี้หลักสิบมันติดกับสูตรบน พ่อก็เลยเอาเก้าสี่ไว้บนบ่ดึงลงมาข้างล่างเนาะ
แม่น
อ๋อ
เก้าสามมันติด
ครับ
ติดดับ
ครับเก้าสามมันติดดับนะครับ เอาโอเคครับในส่วนของบนเน้นไปแล้วบัดนี้มาเบิ่งในส่วนของล่างครับบาทนี้ สี่กับแปดมาตัวนะครับอันนี้เขาไม่เราสองงวดติดซึ่งมันไม่ได้เขาทุกงวดดอกครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเขาดีเดินดี
มันเดินดีมันเดินคือว่ามันเดิน
ครับ ติดสี่กับแปดนี่ ที่จับมาให้ เอฟ ซี พิจารณาก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์แปด แปดสี่แล้วก็ห้าสี่ นะครับที่ติดสี่กับแปดครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เด่นด้วยกัน เอ้าเดี๋ยวพ่อเจ็ดหาไปใช้ล่ะ <laughs> ผมไม่ได้เขียน
เจ็ดหาก็ได้เขียนลง
เจ็ดหาไม่ได้เขียน มันเป็นเลขสูตรคำนวณเจ็ดหาเนาะ สูตรคำนวณล่างโดยเฉพาะ
เจ็ดหา
แต่ว่างวดวันหนึ่งนี่แล่นขึ้นบนเสยเลยซีซี
อืม
นะครับนี่ครับ เอา นี่คือชุดเลขล่างครับ งวดที่ผ่านมานี่สูตรนี้คำนวณได้ซีซี แต่ว่าวิ่งขึ้นบน นะครับที่งวดนี้ได้เจ็ดหานี่
งาน วันนี้ได้เจ็ดหา
ครับ
สูตรนี้ก็ได้หกหา
อีกสูตรหนึ่งในหกหาอ่า
ตัวหกหา
นี่ หกหาอยู่บนแต่ว่า มันเด่นมันเด่นปันใดพอหกหา
หกมันโมเด่น
หกหกมันบ่เด่นปันใดมันบ่
งานหกมันโมเด่นคือเจ็ด
ก็เลยบ่เลือกวง
เออก็เลยบอกเออก็เลยบอก
ก็เลยบ่วง นะครับเก้าเด่นที่สุดก็เลยมาวางมาวงที่เก้า
เออเก้ามันเด่น
นะครับ
มันส้นกันหลายสูตรก็เลยเด่น
ครับ เบิ่งนะครับนี่สองห้าห้าสองนี่มีอยู่ในล็อกใหญ่นะครับมีอยู่ในชุดใหญ่ครับ มีทั้งสองห้าและห้าสอง
อืม
นะครับแล้วถ้าซีขึ้นบนนี่มีโอกาสที่สองจะลงล่างนะครับมีโอกาสที่สองจะลงล่าง
งาน
ครับพอที่เนี้ยกันเลยนี่ เอาสอง มาจับให้สองห้า นะครับก่อนหน้านี้ เอฟ ซี เพิ่งเคยติดตามเลขดับล่างพ่อ นี่
เฮ้ย
<laughs> ติดตามเลขดับล่างเพราะว่าเลขดับล่างมันจะไปเด่นบนว่าสั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นติดตามเพราะฉะนั้นนี่ถ้ามันมาข้องเก่าเนี่ยมันดับซีล่างแต่ว่ามันจะไปเด่นซีอยู่ด้านบนนะครับมันจะไปเด่นซีอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆ
มันกับบ่มาหลังเทือมันกับบ่มา
ครับทางเทียมกับบ่มานะครับ
เออ
เอาก็ถือว่าชัดเจนนะครับเนาะลองพิจารณาโอ้ยพ่อลืมตัวครับ ล่างนี่นะตัวที่จะเน้นนี่ เขาจะเน้นตัวไหนพ่อ
ล่างบ่
ครับ
เน้นเน้นหาซีนแล้ว
เน้นหาซี
งานหาซีซีหาละก็มันผู้ซื้อครับ กับเจ็ดหาเท่านี้ละ
มึงจะเน้นตัวติดดับนี่บ่
งาน
<laughs> เอา
ติดดับ
หาซีซีหาครับกับเอียงเขาอะเขียนหาบ่
เจ็ดหา
ถ้าซีกับแปดมาตามสูตรนี่ออกหาซีโรดปั๊บแป๊บ
งานว่าหาซีเด้อ
แต่ว่าถ้ากอดข้อกันมานี่ออกแปดซี
เออ
ถ้ากอดข้อกันมา ถ้าว่าออก กันนี่
เพราะว่าอย่าง มัก มักซีท่า ตัวนี้เฉพาะตัวนี้
อ๋อ พ่อคำนวณได้ซีอยู่หลักหน่วย
มัน เออมันส่วนหนึ่งหลักหามันจะอยู่สิบ
ห้าจะเป็นหลักสิบ
งานก็เลยออกตัวนี้
ครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้ามาล่างบ่พอซีถ้ามาล่างมันจะอยู่หน่วยบ่หรือจังได
อยู่หน่วยอยู่หน่วยธรรมะหลังมันจะอยู่หน่วย
บ่ถ้าถ้าอยู่บนนี่มามาสิบได้บ่ สี่ถ้ามาคืออยู่หลักหน่วย
แมนอยู่หลักหน่วยใครอยู่บนก็หลักหน่วยก็
หลักหน่วยคือกัน
เออ
เบิ่ง
เดี๋ยวตัวนั้นมาประกอบ
ได้นี่ เบิ่งได้นี่เด้อ เบิ่งได้นี่ อ๋อสูตรใหญ่ มันมี สี่ สี่ สองเนาะที่ถัดมาเนาะแต่ว่าหลักสี่อยู่ท้ายนี่มีเจ็ด สี่ แปด สี่
เออ
เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ นะครับแต่ตัวที่เด่นที่สุดหลักสิบนี่ คือเก้านะครับเก้า สี่ เก้า เจ็ด
งาน
โอเค แต่ว่ากะ เดี๋ยวล่อ ช่วงโค้งสุดท้ายล่อเลขฝันพอครับเลขลับ เลข
โอ้
เลขลับนี่มัน มันหลุดไปงวดว่าหัน
ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสามแล้วก็ศูนย์เจ็ดเก้า
เพิ่นเอาหลักศูนย์เจ็ดมาเห็นบ่ครับ
แม่น
อืมแต่ว่ามันบ่เข้าเนาะ
บ้านนี้มันก็ติดแต่เลขดังมัดมัน
ครับ
เจ็ดสองก็ติด
ครับ
เจ็ดหนึ่งก็ติด มันเลยผ่าน
ครับ เอา
แต่ก็ไก่เคียงอยู่ศูนย์เจ็ดเก้า
ครับ
มองไก่เคียงแค่นั้น
ครับ
แล้วมันก็บ่เข้ากันกับเลขผมว่าเมื่อกี้กับผมก็เล่นอยู่บ่เล่นนะอยู่สูงอ่ะเลขเพิ่นน่ะ
ครับ ไม่อ่าตัวเลขลับหลังกองเนี่ย งวดออกเจ็ดห้าเจ็ดนั่นเพิ่นให้เจ็ดสองห้า เจ็ดสองสี่เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองสี่เจ็ดสองห้า แล้วก็เจ็ดสอง หนึ่งบอกอีกอันหนึ่ง
อืม
นะครับมันไปเข้าตัวเจ็ดสองห้าแต่ว่ามันเอาเจ็ดกับห้ามานำกันสองมันบ่มาตามนัดนะครับสองพันกลายเป็นห้าไปซะนะครับแต่ว่างวดมึงหนึ่งนานสุดนี่ลุด ลุดไป นะครับงวดเจ็ดหาเจ็ดนี่มันมาสองตัวอยู่สำหรับเลขลับ อ่าสายใหม่ เดี๋ยวงวดนี้กาสิเอามาพิจารณาประกอบการตัดสินใจอีกที่เก่าพอเดี๋ยวผมอาจสิมาโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง
นั่น
ครับมาเอา
<coughs>
มาเอาความฝันพอ
โอ้เลขฝันก็นั่นเดี๋ยวเล็กน้อยก็แซวซ่าคนได้แล้วหน่อย
เขาเขาเล่า
เขาเล่าเต็มเต็มหมดแล้วเก้าหาเนาะ
เก้าหาเนาะ
เออ
เลขฟันคงสุดท้ายเขาเล่า
ได้ ห้าเก้าห้า
ครับ
ฟันน่ะ
ครับ
ฟันได้ห้าเก้าห้า
มันออกอย่างศูนย์เก้าหาปะ
มันออกศูนย์เก้าห้า
โอ้ย
เล็กน้อยก็ซื้อห้าเก้าห้าแล้วก็
เอาพอคือว่ามี
นี่
มีสูตรคำนวณเล่านำ
มีอยู่มีอยู่
เอาลงอยู่บ่ฮึ
บ่บ่ลงมา
บ่ลงเนาะ
มันลงก็ได้มาใหม่ๆเบิ่งมัน
ครับผมเอาลองพิจารณาไปก่อนเอา
เออ จักสามงวดเกินก็มันเขาเนี่ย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 
เข้าจากสามงวดก่อน ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมโอ้ติดแปดเบิดเลย
เออ
ติดแปดกับเก้า
ติดแปดกับเก้า
แปดยังละหันแปด แปดแปด แปดสามแปดแปดบอกว่านี่ยัง แปดยัง
แปดแปดแล้วก็แปดเจ็ดแล้วก็เก้าแปดแล้วก็เก้าเจ็ด
อ๋อแปดแปดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ด
เออ แต่ว่าเสียงเขาเล่นอยู่ดอกมาแรกเนี่ย เดี๋ยวมันเขา
ให้ลูกจับไปตี
อ่า
เอาโอเคครับพ่อเดี๋ยวยังไงผมมาคงสุดท้ายอีกรอบนึงนะพ่อเนาะขอบคุณพ่อหลายๆครับ